อ่ะของดีๆมาบอกนะครับวันนี้บอกได้เลยว่ายังไม่แกะกล่องเลยหอมมากเลยอันนี้เป็นผงซักฟอกนะน้องตุ๊กกี้อ่าขจัดคราบสกปรกได้ถึงสองเท่าเลยนะโอ้แม่คราบที่มองไม่เห็นแหมไม่ได้ใส่แว่นมองตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ฝากไว้ด้วยครับบอกได้เลยว่าของดีจริงๆแล้วก็มาใหม่ต้อนรับปีใหม่เลยนะของใหม่ต้อนรับปีใหม่ของน้องตุ๊กกี้นะเป็นผงซักฟอกนะครับใช้ได้ยังไงน้องตุ๊กกี้
ใช้ฝาบนฝาหน้าเครื่องซักผ้าได้หมดใช้ใครใช้ก็ได้ค่ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
สะอาดหมดจด
เอ้ย
แค่หยดเลือดยุง
โอ้ย
เอาลองไปใช้ดูฮะ ลองไปใช้ดูถ้าไม่ดีเอาวางไว้หน้าบ้านเดี๋ยวตุ๊กกี้ขับรถไปเก็บกล่องหนึ่งหนึ่งร้อย
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทถูกจริงๆฮะใช้ไม่ดีไม่สะอาดวางไว้หน้าบ้านเดี๋ยวผมกับน้องตุ๊กกี้ขับรถไปเก็บเอง อ่ะแค่นี้ซื้อหนึ่งกล่องตอนนี้แถมซาลาเปาชูศักดิ์หนึ่งลูก ซื้อสองกล่องแถมไปสองลูกเอาสองกล่องเอาไปเลยห้ากล่อง เอาซักกันให้ตายเลย